น่ารักจริงๆ คนที่เขาดูไลฟ์สดอะทุกคน พอแม่เบลเขาประกาศขาดอะไรก็เอาไปให้อ่ะ อย่างยาป้องกันโรคฉี่หนูอย่างเงี้ย ขาดแคลนเขาก็เอาไปให้ด้วย คือแบบน้ำใจงามจริงๆ ดีจังเลยเนาะทุกคนร่วมด้วยช่วยกันน่ารักมาก คนโก้ก็ไปช่วยพี่ๆ แม่ๆเขาด้วย น่ารักจริงๆ น้องเรา แล้วเดี๋ยวไปๆก็ตามไปวันที่ 27 ไม่รู้ว่าน้องนุกจะอยู่รอหรือเปล่าเนาะจากที่รู้กับแม่เบลแม่เบลบอกว่าน้องนุกยังไม่มีตั๋วกลับมีแต่ตั๋วไปอย่างเดียว ก็รอดูว่าน้องจะรอหรือเปล่า เพราะว่าน้องปายไปวันที่ 27อ่ะ น้องปายไปวันที่ 27กับพี่ลำเพลินเขากับน่าจะซอยตันอะไรด้วยหรือเปล่าไม่แน่ใจ เพราะช่วงนี้น้องไม่มีงานแล้ว แต่น้องปายติดงานวันนี้น้องปายจะมีไลฟ์ขายของกับชาลอตให้กำลังใจทุกคนนะ สุดยอด
ยาต้องสั่งผิดจะเอา มาให้ใช่ไหมยาป้องกันฉี่หนูใช่ไหมคะ
เอาอะไร ใช่ค่ะ อุ้ยขอบคุณมากค่ะ
พอดีว่าเมื่อกี้ดูไลฟ์สดจะมาจากต่างอำเภอแล้วก็ทักไป
อุ้ยเนี่ยอุ้ยพี่ขอบคุณค่ะ
เขาก็เลยแบบ
ขอบคุณมากขออนุญาตไลฟ์สดได้ไหมคะไม่ใช่เพราะเมื่อกี้หนูไลฟ์สดแล้วบอกว่าอยากได้ยาป้องกันฉี่หนูมากเพราะไม่มีเลยหมดแล้ว
ใช่ค่ะก็เลยเตรียมมาให้แต่ว่าไม่รู้ว่าพวกพี่ๆที่ทำงานเขาได้ทานหรือยังคะ
ได้ค่ะ อ๋อเนี่ยค่ะเดี๋ยว
ได้มาแล้วครับ แต่ว่าทานข้าวไปก่อนหน้านี้แล้ว
อ๋ออันนี้เดี๋ยว ไม่เป็นไรค่ะ
ไปตอนเย็นก็ได้เนาะ
อันที่จริงอ่ะมันจะอยู่ได้ประมาณ1 สัปดาห์นะคะคนที่แบบเป็น
ค่ะ อยากให้ลุงฉีด
หญิงตั้งครรภ์นะทานไม่ได้ถ้าไงก็ฝากพี่ๆช่วยแจกด้วยแล้วกันขอบคุณมากที่มาช่วย
ท่านไหนเว้ย
ขอบคุณค่ะวิธีทานยังไงคะ
ทำให้ แค่2 เม็ดค่ะ
หลังอาหารทันที
หลังอาหารทันทีหลังจากที่แบบเราป้องกันไว้อย่างนี้ใช่ไหมคะขอบคุณมากมากค่ะ
ได้ค่ะมันเป็นยาป้องกันโรคฉี่
ได้ค่ะอุ้ยขอบคุณมากเลยค่ะพี่ขอบคุณมากมากค่ะขอบคุณค่ะ หลายๆทุกๆพื้นที่นะคะพี่ไทยเก็บไว้ให้ก่อนก็ได้
ของเราได้แล้วเราก็มีอยู่
ได้แล้วเนาะ
ยัง
โอเคได้เลยค่ะทุกๆพื้นที่นะคะอยากได้แบบยาป้องกันฉี่หนูนะคะเพราะว่าจริงๆก็เสี่ยงมากเลยค่ะได้ค่ะ
ที่จริงอ่ะกลับมาบ้านแล้วดูไลฟ์สดไปอ้าวพี่เขามาวันนี้แล้วก็อยู่ใกล้เราแล้วเลยแบบเตรียมรวบรวม
ได้
ค่ะ
ได้
ขอให้ลูกด้วย
ขอบคุณค่ะขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณมากเลยนะคะ
<laughs> ยินดีค่ะยินดีค่ะเรามาไลฟ์สดกันต่อนะคะตั้งแต่เขาจะใส่รองเท้าแค่ตอนขึ้นเครื่องบินเพราะว่าสนามบินมีกฎบังคับต้องใส่รองเท้านะคะถ้าเป็นชีวิตประจำวันเขาต้องเตจะไม่ค่อยใส่รองเท้าอยู่แล้วค่ะ
คุณทีด้วยนะคือมี
มันสิใส่เกิบสบอมันขึ้นเครื่องบินเลย
เครื่องน้ำมันซื้อนะเอาออกมาแล้วก็ฉีดเอาออกมาแล้วก็ฉีดแล้วก็นี่หรอ
โอ้ พังหมดเลย
เป็นเหมือนห้องคอมนะครับ
ห้องคอม
เสียดายปลั๊กไฟอ่ะ กล้องไม่ใช่นี่ กล้องคุณ
ในห้องบนเหรอ
อันนี้ แฟนคลับจากเพจไทยบ้านค่ะ
โอ้สวัสดีครับ
เข้ามาพื้นที่ครั้งแรก
เมืองโน่นน่ะเรายิ้มให้น่ะน่ะ พ่น น่ะ นั่นน่ะ แฟนคลับธนดลใส่เสื้อมาพร้อม
เสียงเขาบอก
จ้างบ่
จ้างมาเป็นหนามา เป็นหนามา เอาอันนี้ออกเขาเอาไม่เข้า
เข้าไปในห้องบนน้ำ ใช้กำมะถุนผสมน้ำมันมะพร้าวทาแก้คันสมานแผล ไปมาวันที่27นะคะกับน้องลำเพลิน ทุกคนน้องจิน รถแห่ ทักมาหาพี่ก้อง อยากมาช่วย เห็นพี่ก้องบอกว่าไม่ใช่อีก3 วันอย่าบอกว่าน้องจะบินมา เดือนหน้าวันที่13 14พี่เบลกับพี่ก้องก็จะบินไปหาน้องจินนะคะที่ปูซาน แม่เบลมัดผมให้อลิสหน่อย เขาจะไว้ผมยาวเด้ทุกคนจะไปมัดได้ไง จินมา27ใช่ไหมคะ จินมา27ไม่มั่นใจว่าพี่ก้อง อ๋อ27พี่ก้องต้องไป แต่ว่าไปกลับค่ะ บึงกาฬหนองคาย ที่ว่าไปหาจันแจ่ม แจ่มจันแจ่มน้องที่ ไปโอลิมปิกอะค่ะ ไม่เป็นไรนะคะคอมเมนต์ปั่นเราไม่ต้องสนใจนะคะกดบล็อกช่วยกัน กดสแปมไปเลย ไม่มีประโยชน์ค่ะ เนี่ยตอนนี้เรามากดหัวใจกันให้ประโยชน์มากกว่า ไม่ต้องส่งสติกเกอร์อะไรมาให้พี่เบลเลยนะคะแค่แบบ พี่เบลแค่แบบไลฟ์สดให้ ทุกคนได้เห็นภาพว่าอ๋อที่ทุกคนแบบส่งกำลังใจมาให้พี่ก้องตลอดมาช่วยกันนะคะก็คือ เรากำลังทำถึงขั้นนี้ขั้นนี้อยู่ หนูขอฉีดเท้าหน่อยค่ะ ขอบคุณค่ะ พี่อาสานะคะสุดยอด อย่าอาบน้ำบ่เตะ พี่อาบน้ำไม่ต้องเตะเลยค่ะ มาช่วยได้วันเดียวค่ะทุกคนเพราะว่า พี่ก้องว่างวันนี้วันเดียวเลยค่ะ เราเที่ยวบินเที่ยวสุดท้ายนะคะก็คือนี่เลย ทุ่มหนึ่ง น่าจะอยู่จนมืด นิดนึง กินข้าวแล้วค่ะรอบหนึ่ง น่าจะไปแพร่ไม่ทันค่ะเพราะว่าด้วยระยะเวลานะคะเพราะว่าเราจะอยู่ที่นี่นะคะจนกว่าแบบจะเคลียร์ให้มันแบบเรียบร้อยแบบเสร็จเป็นชิ้นเป็นอันเป็นที่ เรียบร้อยเป็นที่ที่ไปนะคะแบบน่าจะได้แบบ ประโยชน์แบบที่ไอ้นี่มากกว่า ถ้าเกิดเราไปแบบหลายๆที่แต่ว่าแต่ละที่ก็คือแบบ ไม่ได้อะไรยังเคลียร์สถานที่ไม่เสร็จพี่ก้องก็คาใจนะคะก็เลยแบบอยากทำให้เสร็จแบบเป็นที่ๆด้วย ตำบลตาลชุมค่ะไม่แน่ใจว่าอำเภออะไรอยู่บ้านศพหนอง ส่งกำลังใจให้ทุกๆพื้นที่นะคะ แจกของเรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวรถใกล้จะมาถึงแล้วค่ะทุกคนรถออกตั้งแต่เมื่อคืนแต่ว่าด้วยความที่เป็นรถ6ล้อค่ะทุกคนก็จะใช้เวลานิดนึง รถนะคะพี่ก้องจะมีทีมนะคะกระจายของนะคะ หลายๆพื้นที่นะคะรถเกือบ10คันนะคะจะไม่ได้ชุมนุมอยู่ที่ใดที่ หนึ่งนะคะ